Code_Controller สวัสดีครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาสร้างเกม Minecraft นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่เด็กหลายๆ คนชอบเล่นนะครับ ลักษณะของเกมจะเป็นการต่อบล็อก แล้วก็สามารถลบบล็อกได้นะครับ แล้วก็ต่อตามจินตนาการในรูปแบบ 3 มิตินะครับ ซึ่ง คือเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมได้ยินข่าวว่ามีฝรั่งคนหนึ่งเขาใช้โค้ด CSS นะครับในการสร้างเกมเหมือน Minecraft เนี่ยแบบเพียวๆเลยนะครับ เราก็เลยกลับมาดูว่าเฮ้ย CanvaAI เนี่ย เราก็ สั่งให้มันสร้าง เกมหรือเว็บแอปจาก CSS ได้นี่นา เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะสร้างเกม Minecraft ได้เหมือนกันนะครับปรากฏว่าพอได้ลองทำแล้วเออทำได้จริง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทำนะครับ โอเค อันดับแรกเราเข้ามาที่ Canva นะครับ เลือก CanvaAI นะครับ แล้วก็เลือกเขียนโค้ดให้ฉันหน่อย หรือว่า Code for me นะครับ จากนั้นนะครับมาที่ prompt นะครับ prompt นี้นะครับไม่ยาวนะครับสั้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเอาไปเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก ชนิดบล็อก หรือว่าการควบคุมหรือว่ากติกาการเล่นเกมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าใครอยากจะเอา prompt นี้ไปดัดแปลงก็มาคลิกที่คำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกทำสำเนานะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อสำเนาของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วก็กดทำสำเนานะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไฟล์นี้ไปเป็นของตัวเองสามารถแก้ไขได้เพื่อที่จะก๊อปไปลงในตัว CanvaAI นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดู prompt นี้ก่อนนะครับ ก็คือผมบอกให้เขาสร้างเกม Minecraft นะครับ รูปแบบภาพ 3D ด้วย CSS นะฮะ โดยมีระบบนะครับ 1 สามารถวาง Block รูปแบบต่างๆได้นะครับ 2 สามารถลบ Block ได้นะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงระบบบล็อกนะครับ ก็คือมีบล็อกแบบ grass block นะครับ ก็คือเป็นบล็อกหญ้านะครับ stone block หินบล็อกหินนะฮะ แล้วก็ wood block นะครับ เป็นบล็อกไม้ แล้วก็ diamond block เป็นบล็อกเพชรนะฮะ แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับลบบล็อกนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนอยากเพิ่มก็พิมพ์เพิ่มตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้มาดูการควบคุมนะครับ ผมให้เขาเนี่ยเป็น คลิกซ้ายเพื่อวางบล็อกนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มกลางเมาส์นะครับ middle mouse button นะครับ เพื่อหมุนหมุนกล้องนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งกลางเมาส์นะครับเพื่อที่จะซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วก็กด Q หรือ E นะครับ เพื่อเลื่อนกล้องลงหรือเลื่อนกล้องขึ้นนะฮะ แล้วก็ มีปุ่ม 1-5 เพื่อใช้ในการเลือกเครื่องมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะครับเราก็ทำการคลุม prompt ของเรานะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เลือกคัดลอกนะครับ จากนั้นมาที่ CanvaAI นะฮะ เราก็วาง prompt ลงไปได้เลยนะครับ เพจลงไปเลยนะฮะ ก็กดส่งนะครับ ก็รอ CanvaAI เขาทำการ generate code ให้เรานะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทุกครั้งนะครับที่เขา generate code เนี่ยจะเป็นการเขียนใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าเกมที่เราให้เขาทำให้เนี่ย เป็นเกมเดียวเกมแรก ของโลกก็ได้นะครับ คือมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ต่อให้จะใช้ prompt เดียวกันเป๊ะๆทุกตัวอักษรก็ตามนะครับ แต่ทีนี้ข้อเสียมันก็คือ บางทีมันอาจจะเติมฟีเจอร์ระบบที่มันคิดว่าดีอะลงไปให้เราก็มีนะครับ หรือบางทีการสร้างภาพมันก็อาจจะยังไม่ตรงใจเราอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องมาปรับในตัวเวอร์ชันถัดไปนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเนาะว่าถ้ามันยังไม่สมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับยังไงนะครับจนกว่าจะตรงใจเรานะครับ ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายเขาก็แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ดูเห็นไหมครับ เป็นบล็อก3มิติเห็นไหมครับ ผมสามารถใช้ตัว ลูกกลิ้งกลางเมาส์เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ หันมุมกล้องได้นะครับ แล้วก็เนี่ยใช้ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ โอ้โห ดูดิ นี่คือเราสร้างภาพ3มิติ เสร็จนะครับ เป็นเกมด้วยนะฮะ คือเราสามารถเอาบล็อกมาวาง เดี๋ยวเอาบล็อกหญ้ามาวางนะครับ นี่ไหมฮะ เลือกบล็อกหญ้าเห็นไหมครับ ผมก็วางต่อได้เลยนะครับ นี่ ลองบล็อกไม้นะครับ บล็อกไม้ ดูนะฮะ เขายังตีความว่าล่องหนนะ บล็อกเพชรนะครับ เนี่ยนะครับ ลบบล็อกเขาใส่ให้เป็นคลิกขวาให้เรานะครับเนี่ยนะครับ ก็โอนะ คลิกขวาก็โอนะ เห็นไหมฮะ สามารถลบได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ว่ายังไม่ตรงใจเราก็คือตัวบล็อก หินบล็อกไม้บล็อกเพชรใช่ไหมที่มันจะทำเป็นโปร่งใสมาเพื่ออะไร <laughs> โอเค ถ้าเราอยากจะปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรนะครับ ให้เรามาที่ช่องแชทตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็พิมพ์บอกเขาได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะบอกเขาว่า บล็อกทุกชนิดไม่ต้องโปร่งใสครับ จะโปร่งใสเพื่ออะไร โอเค กดส่งคำตอบนะครับ เขาก็จะทำการแก้ไขในเวอร์ชันต่อมานะครับ จากเวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชัน1นะครับ โอเค รู้สึกว่าช่วงนี้ CanvaAI เขาจะ รอนานหน่อยนะ เวลาที่เราสั่งให้เขา เขียนโค้ดนะครับ โอเคนะครับ และเราก็ได้แล้วนะเวอร์ชันที่2นะครับ ซึ่งดูจากบล็อกหญ้าที่มีตอนนี้ก็คือโอเคเลยนะ เพราะว่ามันไม่โปร่งใสแล้วเนาะ ลองบล็อกหินวาง วางได้แล้วนะครับผม ลบบล็อกนะครับลบบล็อกได้นะครับ ตอนลบบล็อกนี่คือเมาส์มันรู้สึกว่ามันจะ detect ได้ตรงนะ แต่ไอตอนวางบล็อกนี่ทำไมมัน detect ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็จะแก้ตัวนี้ด้วยนะครับบอกเขาว่า ผมจะบอกเขาว่าตอนวางบล็อกเนี่ยให้ตรวจสอบวางให้ตรงกับจุดที่เมาส์คลิกหน่อยนะครับโอเคกดส่งนะครับ แล้วก็รอเวอร์ชันถัดไปนะครับ มาแล้วนะครับเวอร์ชันที่ 3 นะครับ ลองวางดูนะครับอุ้ยโอเค ตรงเดียเลยดูดิ เห็นไหมฮะ ถ้าบางทีเรามีปัญหาอะไรเงี้ย เราก็สามารถบอกเขาได้นะครับ นี่ดูดิฮะ โอ้นี่โอ้โหตรงเป๊ะเลยตอนนี้นะครับ ดูเห็นไหมฮะเวลาผมคลิกนะครับเนี่ย ดูตามเมาส์นะครับ ขนาดว่าคลิกอย่างรัวอย่างเร็วนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ และแน่นอนว่าพอสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปใช้ในดีไซน์เพื่อเป็นเว็บไซต์เนาะแต่ว่าตอนนี้ Canva เขามีปุ่มใหม่เพิ่มขึ้นมาคือปุ่มแสดงโค้ดตรงนี้นะฮะ เรากดปุ่มนี้ได้เพื่อที่เราจะก๊อปโค้ดตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถคัดลอกโค้ดตรงนี้ เพื่อที่จะเก็บไว้หรือไปใช้งานต่อนะครับผมจะคัดลอกไว้นะ เผื่อเพื่อนๆไปทำแล้วมันอาจจะยังไม่ตรงใจอยากได้แบบผมเป๊ะๆนะครับ ก็สามารถเอาโค้ดนี้ให้ Canva เขารันแล้วก็สร้างให้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค กลับมาที่เกมของเรานะครับ ปิดโค้ดไปก่อนนะครับ กดใช้ในดีไซน์นะครับ แล้วก็กดเว็บไซต์นะครับ ก็คือเราจะทำเป็นเว็บไซต์ก็คือเป็นรูปแบบของเกมบนเว็บเว็บแอปนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ได้มาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งเป็นชื่อเกมได้เลยนะ ผมจะตั้งว่า Minecraft 3D นะครับ แล้วก็กดเผยแพร่เว็บไซต์ได้นะครับ เมื่อกดเผยแพร่เว็บไซต์แล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัวตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกนะครับตัวไอคอนเว็บของเรานะครับก็เลือกรูปที่มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ผมจะรูปนี้แล้วกันนะ กด Open ขึ้นมานะครับ ก็รอเขาโหลดนะครับ ก็คือจะสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหมครับ บนหัวเว็บไซต์เนี่ย ทุกอันจะมีไอคอนหมดเลยใช่ไหมครับ นี่เราก็จะไอคอนรูปเมาส์คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คำบรรยายจะใส่ก็ได้ เปิดให้คนค้นหาเจอจากเครื่องมือได้นะครับ password ใส่ไหมก็แล้วแต่เรานะครับ การนำทางไม่ต้องมีหรอกเราเป็นเกมไม่ใช่เว็บ โอเค แล้วก็ preview social media อันนี้ต้องใส่นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราแชร์ลิงก์ไปเนี่ยนะครับ คนเขาจะได้เห็นตัวอย่างเว็บเรานะครับ เป็นเกมเป็นอะไรเงี้ยเนาะ ผมใช้วิธีการแคปภาพหน้าจอนะครับ แล้วก็จะแคปเอาภาพตรงนี้นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ แคปไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมากดอัปโหลดตรงนี้นะครับ นี่ โอเค กด Open ขึ้นมานะครับ ทีนี้เวลาเราแชร์เกมเราไปเนี่ย ก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นภาพโชว์ preview ให้ดูนะครับ ผมจะกดดำเนินการต่อเพื่อเผยแพร่นะครับ เนี่ย เราลองกดทดสอบได้นะครับ ว่าในโทรศัพท์เป็นยังไงเนาะ อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าในโทรศัพท์มันจะใช้งานได้ไหมนะ อันนี้มันทดสอบในคอมไง มันก็ยังใช้ปุ่มในคอมได้เนาะแต่ว่าถ้าใครใช้โทรศัพท์ก็ลองคอมเมนต์บอกดูหน่อยนะว่า <laughs> มันใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค กดเผยแพร่เว็บไซต์เลยนะครับก็กดเผยแพร่นะครับ ก็อ่านคำคมนะครับ นี่นะฮะ มันจริงไหมเนี่ยคำคมเนี่ย โอเคแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปส่งให้นักเรียนของเราหรือว่าส่งให้เพื่อนเราเล่นได้นะครับ แต่ผมจะกดดูเว็บไซต์ก่อนนะครับมาดูเว็บไซต์ที่ สมบูรณ์แบบแล้วไปพร้อมกันนะครับ โอเคผมกด F11 นะครับ เพื่อขยายเต็มจอนี่นะครับ มีระบบซูมเข้าซูมออกนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ใช้ลูกกลิ้งกลางเมาส์นะครับ แล้วก็กด E กับ Q นะครับ เพื่อเลื่อนมุมกล้องขึ้นลงได้นะครับ เราลองเลือกบล็อกหญ้ามาวางนะครับ นี่โอ้โห detect ตรงเมาส์มากหลังจากที่เราไปปรับแก้มานะฮะ นี่นะครับ เอาบล็อกหินลงไปนะครับ เนี่ยสามารถต่อเป็นรูปเป็นร่างเป็นบ้านได้นะฮะ เนี่ย จริงๆไอ้พวกนี้เนี่ยหลายคนมองว่ามันไร้สาระนะ แต่จริงๆผมว่าไม่ใช่เลยนะครับ มันเป็นการฝึกกระบวนการคิดเชิงระบบได้ดีมากๆเลยนะครับ ไอ้ตัวเกมพวกอย่างเงี้ยนะครับ พวกต่อบล็อกนะครับ พูดง่ายๆคือมันคือการ ต่อตัวต่อในชีวิตจริงนั่นแหละ เพียงแค่เรามาต่อในคอมเนาะ แต่ว่าข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีคือไม่ต้องเสียตังค์ซื้อตัวต่ออย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็คือได้ตัวต่อมาเป็นพันชิ้นหมื่นชิ้น อยู่ในคอมฟรีได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ระบบลบล่ะ ลบได้นะครับลบได้นะครับแจ๋วเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือต่อมั่ว <laughs> นะจริงๆต่อเป็นบ้านเป็นหน้าต่างอะไรเงี้ยนะจะโอเคเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเนี่ยเราเลื่อนลงได้เห็นไหมเราทำปุ่มเลื่อนลงเพื่อการนี้นะฮะเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ นี่ เป็นไงฮะ สวยไหมฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ และนี่ก็คือนะครับ สิ่งที่ผมค้นพบใหม่ ใน Canva นะครับ คือการที่เราทำเกมต่อบล็อกแบบ Minecraft นะฮะเนี่ย โดยจริงๆแล้วถ้าใครขยันเขียน prompt นะ สามารถ เขียน prompt ให้มันมีบล็อกหลายชนิดกว่านี้นะครับ หรือดัดแปลงให้ลงไปเดินก็ยังได้นะฮะ แต่ว่าผมรีบไง <laughs> เบื้องต้นเอาเท่านี้ไปก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปลองทำกันดูแล้วก็ไปทำเพิ่มกันดูนะครับ คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะมีไอเดียที่ดีกว่าผมนะ เอา prompt ผมไปต่อยอดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแจ้งเตือนให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ